น สัพเพ และสัตตา เวรา อย่าจองเวร ผู้ตาและสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดาพวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขา ป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพ ปุคลา มนุษย์สา มารวมกัน ผิดใจโทษมหันอภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่ทั่วทิศา เพ อิทิยาปุริสาคนทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้อภัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวี สัพเพ ผีปีศาจผีผู้ขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตาริน บ่ได้กินทรมาน คือเปรตพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีมีพระมา พอได้ทำบุญส่งไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กิน อิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทุกคนอย่าเมินเฉย อย่าละเลย เร่งทำบุญ
I got tough skin. I got tough skin.